สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องบ่าวทิวลิป Thai in South Korea 한국 나라 안녕하세요
อืม
อ่า 안녕하세요 วันนี้อากาศเป็นยังไงครับ
อากาศอุ่นอุ่นอุ่น
อากาศอุ่นเนาะไม่หนาวนะครับ ไปไหนตอนนี้เรา
ไป
ตอนนี้เราจะไปคาซัน
ไปตลาด
ไปตลาดนะครับ ไปตลาดโอ้ลมยังอุ่นเลยหาอากาศดีครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างหน้านะครับ กลับกล้องยังไงอ่ะโอ้กล้องกลับไม่ได้อากาศดีนะครับวันนี้ลมเย็นลมเย็นแดดอากาศประมาณสิบห้าองศาวันนี้บนหนาวอากาศกำลังดีเนาะสัน
นั่น
ว้ายคนเราไปไปเลยครับไปไปไปตลาดครับการทั่วไปอืมอากาศดีครับบรรยากาศโดยรอบครับเกาหลีใต้
อยู่บนเขาเห็นบ่อยู่บนเขา
อ๋อ
อยู่บนเขาลงมามีสวนองุ่นสวนไอ้มีโรงงาน
โรงงานก็หลายเด้แถวนี้
อ่า
โรงงานก็เยอะ สวนองุ่นก็งามงามหลาย